ใช่ไหมเอ่ย เสียง and no
อืมโซ
so no
บัสนะบัสนะบัส บัส
yes แต่ไม่ถูกนะคะ โอกาสตอบได้แค่ ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ just just first แค่ครั้งแรก เขาบอกว่าฉันเนี่ยไม่อยากจะทำการบ้านคืนนี้ แต่ทำไมอะ
แต่ฉันต้องทำเหรอ
แต่ก็ต้องทำนะคะ อันนี้จะต้องเขาเรียกว่าอะไร หนูจะต้องแปลนะคะ เออ จะต้องแปลให้ออกนะคะ เออ ข้อต่อไปข้อที่สองเป็น บี บี กับโฟก I like to paint อ่ะ บี บี กับ Same แล้วก็ I like to paint Babador in art class
เดอะ And ค่ะ
and อ๋อ yep correct นะคะ อันนี้จะแปลว่าอะไรคะ
ฉันรักช้างวาดรูปและวาดรูปในห้อง
ไม่ได้บอกว่ารักเลย
ฉันชอบอ่ะ
ชอบชอบชอบ
ชอบชอบอะไร
ชอบ
ชอบวาดรูป
ชอบวาดรูป
เพื่อนลูก
ระบายสี
และ อ๋อวาดสีอ๋อ
แล้วเราไปสีใน
และ
ในชั่วโมงศิลปะ
อ่า <laughs> correct ถูกต้องค่ะ บี บี ได้ก่อนนะ บี บี เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นผู้หญิงที่แจ๋วมากเลย ตอบถูกหมดเลยนะคะ คนต่อไปเป็นใคร เป็นน้องเนกับน้องโฟก I am going to music lesson but I can learn the piano.
โซป่ะครับ
เออว่า
So
โซครับโซเหมือนกันโซโซโซ
so
โซครับโซ
yeah correct น้องเนตอบเอ้ยไม่ใช่ โฟกตอบถูก
โอ้โห
อ่ะโฟกไหนสุดยอดภาษาอังกฤษลองแปลให้ครูและเพื่อนๆฟังซิ let's go
อืมฉันไปเรียนที่เรียนพิเศษ ไอสอนดนตรีป่ะครับใช่ไหมครับ
อ่าฉันเรียนวิชาดนตรี
ฉันเรียนวิชาดนตรี แล้วฉันก็ชอบเรียนเปียโนหรือเปล่าครับ
และเลยเหรอ
ใช่ไหมครับหรือว่า
so so แปลว่าอะไร
เรียนเรียนเปียโน
so แปลว่า ดัง
นั้น
ดังนั้นเฉยๆ
นั้นอ่ะ so ดังนั้นอ่ะ
ตัวโซ
you are beautiful so I love you เธอสวย ดังนั้นฉันก็เลยรักเธอชอบเธอแบบนี้นะคะ เป็นการบอกเหตุผล อ่ะ น้องโฟกได้เด้อ
สั้นแล้วนะครับ
<laughs> โฟกเก่งมาก อ่ะ
ครับ
ว่าไงคะ
L S เลสั้นเลย
อะไรนะคะ
เลสั้นนะ
lesson แปลว่าบทเรียนนะ
ตรง อ๋อ
บทเรียนก็ได้หรือแปลว่าเออเขาเรียกว่าอะไร วิชาก็ได้เนาะอ่ะแต่จริงๆเราจะแปลว่าบทเรียนนะคะ ต่อไปเป็นอีคิวกับเฟิร์ส หลังจากครูพูดจบค่อยตอบ I like to eat strawberries blah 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 apples.
And.
And.
อ่ะ อี คิว ตอบก่อน And apples. Correct. เก่งมากค่ะ อี คิว ใช้ and เนาะเป็นการเชื่อม ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็น บี บี กับ Same ค่ะ หลังครูพูดจบค่อยตอบ Do you want to go now? Blah blah blah. Should we go later?
อค่ะอ
อ๋อ อ๋อ Yep, correct. อยากจะไปตอนนี้หรืออยากจะไปเอ่อหลังจากนี้ล่ะ Later แปลว่าหลังจากนะ
ตอนนี้
Late แปลว่าอะไร
หลังเอ้ยเร็วช้า
Late แปลว่าช้าแปลว่าสาย
สาย
อ่า late แปลว่าช้า แปลว่าสาย last แปลว่าอะไร
หลังเหรอ
last
สุดท้าย
last แปลว่าหลัง แปลว่า
สุดท้ายเหรอ
ท้าย อ่า แปลว่าท้าย แปลว่าแล้วก็ได้ the last year, the last month นะคะ มักจะมี the นำหน้า น้องบีบีทำไมเป็นผู้หญิงที่เก่งมากเลย
สวัสดีครับ
จริงเลยอ๋อไม่บอก
ต่อไปเป็นใคร เนกับ
ทำเองหมดเลย
เนกับใคร
พี่พี่ไปช่วย หก
เนกับโฟก ready หลังครูพูดจบค่อยตอบ My favorite sports are tennis
ซื้อตรง บนตามมาตั้งเราเนี่ย
blah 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 ice skating.
ก็มาเจ็ดบาทส่งฟรีด้วย ถูก
อันนี้อันนี้ใครตอบครับ
ก็โฟกกับเนตอบได้เลยค่ะ
อครับอ
Or
อครับ
เนตอบอะไร เน
เดี๋ยว
เนตอบอะไร in five second ไม่งั้นหมดสิทธิ์ค่ะ
เอ่ออครับออไอสเก็ต
Or or ice skate. My favorite sports are tennis บาบาบา ice skating ข้อนี้ใช้ or ไม่ได้ or คือการให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งต้องใช้คำว่า
แอน
and
แอนแอนแอนโอ้โห ลืม
<laughs> or นักเรียน or มักจะเป็นประโยคอะไรให้ทาย or มักจะอยู่ในประโยคอะไร
อืม
ฮะ
คำถามคำถามนะครับ
เอ อคำถามนะคะ อ่ะ ทีนี้ and มักจะอยู่ในประโยคอะไร
บอกเล่า
เออ บอกเล่า but มักอยู่ในประโยค
ปฏิเสธ
ปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธ
ปฏิเสธปฏิเสธ
อ่า ถ้าข้างหน้าเป็นปฏิเสธ ข้างหลังเป็น
บอกเล่า
อ่า but ข้างหลังบอกเล่า ถ้าข้างหน้า but เป็นบอกเล่า ข้างหลัง but เป็น
ปฏิเสธ
เออ นะคะ No one is correct.
อ่ะ ต่อไปทีมเฟิร์สกับทีมน้อง อี คิว I want to go jogging blah blah I can stay healthy.
โซ
โอ้
อีกอ่ะน้องเฟิร์สตอบ so ก่อน Oh my god, correct. เฟิร์สเก่งมาก เฟิร์สมาแรงแซงทางโค้งมาก อ่ะทำไมมันกดออกไม่ได้ อ่า น้องเฟิร์สได้นะคะ <laughs> อ่า ไปต่อ ไปต่อนักเรียน เดี๋ยวจะให้พักนะ อ่ะ คนต่อไปค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ทีมน้องบีบีกับเซม My friend like cheese but not on pizza.
บัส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 
บัสค่ะ
But same correct. <laughs> เมื่อกี้ครูเผลอพูดคำว่า but ไปหรือเปล่าเนี่ย Same correct เก่งมาก โอเค ต่อค่ะ ต่อไปเนกับโฟก Would you like soda? You would you prefer fruit juice?
อ อครับออ
Yeah, โอเค or อ่ะ ช่วยแปลหน่อยสิคะ เก่งมากลูกถูกต้องค่ะ แปลหน่อย
ฉัน ชอบ
Would you something
คุณชอบ
คุณชอบโซดาหรือ
ชอบ
ชอบ
น้ำส้มอ่ะ
ผลไม้
อ่าชอบผลน้ำผลไม้ว่ะอ่ะ
น้ำผลไม้
นักเรียน นักเรียน would you ในเป็นการนำเสนอ หรือการขอร้องใช่ไหม เวลาไปร้านอาหารนะ พนักงานเสิร์ฟหรือคนบ่อยเนี่ยจะมาถามว่าอ่า would you like some drinks คุณอยากจะเอาเครื่องดื่มอะไรไหมนะ ถ้าคนตอบเนี่ย ตอบสามารถตอบว่า ฉันอยากจะดื่มโซดาก็จะพูดว่า
โซดาเลย
I would like soda หรือ I prefer soda นะคะ I apostrophe D prefer soda prefer ก็แปลว่าอะไร
คือ
prefer ก็คล้ายๆ rather เลย
ต้องการ
ชอบมากกว่า ชอบมากกว่านะคะ คุณ อันนี้จะแปลว่าคุณชอบโซดา มากกว่าหรือคุณ เอ่อโทษโทษที คุณชอบโซดาหรือคุณชอบน้ำผลไม้
มากกว่า
มากกว่า เออ นะคะ prefer แปลว่าชอบมากกว่า